ครับ มาจวดกับดอกกระเจียวกันเลยพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องกินไปมื้อมื้อ มาพี่น้อง มามื้อนี้ได้ขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนพะแนงไก่คือเก่าครับ ติดใจแฮงพี่น้อง เบิ่งเส้นครับ มา ได้ครับ ใส่น่องมาพร้อมครับ ต้มแซ่บๆ มา ก่อนจะไปหน้ามาหลังก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับนี่ ผมคิดว่าเส้นสิอืดนะครับ ผมเลยเอาน้ำมาไว้เติมอีก ก็อืดอีหลีพี่น้อง นะ บาดจวดๆ ครับ ผักกับผักแกล้มเฮาก็มีสลัดแหน่ บ่ได้เอามาเข้ากล้องครับ กับผักดอกกระเจียวครับนี่ ได้ดอกกระเจียวครับ มาจวดกับดอกกระเจียวกันเลยพี่น้อง สวรรค์สิ ขออนุญาตมือลุยนะพี่น้อง น่องไก่ใหญ่ครับ ย่างเปื่อยนะ เปื่อยแฮง ต้นหอมครับ แล้วก็ต้นหอมครับ เอาแบบเป็นมัดเลยครับ เติมน้ำอีกก่อนพี่น้อง สลัดแจ่วพี่น้อง เข้ากันดีเลยครับ ซุมพะแนง แกงเขียวหวาน ขาดบ่ได้เนาะ ซุมนี้พี่น้อง รอบนี้แกงเองครับ น้ำเลยเป็นข้นๆ จักหน่อย ปกติจะซื้อมาเป็นซื้อตลาดครับ ซุมพะแนง ซุมแกงเขียวหวาน น้ำเขาจะลวงๆ จักหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหลายนะครับ ถ้าแกงเองเราต้องเอาให้เข้มข้นครับ กระดูก แน่นดีขนาดพี่น้อง เบิดจานนี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ